ที่วองเขามียูริด้วยผมผมเป็นลัสเซียนะสีเหลืองเืองเนี่ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมไมดัมมี่นะครับต่บางจากที่เคลียงานเคลียการไรเสร็จแล้วเรียบร้อยครับตรงนี้แหละจัดไปคิววากันเยอะเลยแน่ Construction options. Building. Construction complete. Construction complete. New construction options. Training. Hey, why Unit ready. I have the information. have design. Bunker, we need building. Construction complete. Unit ready. I have the information. Moving. Moving Unit ready. Uh -huh. ready. Unit ready. New rally point established. Unit Bye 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 bye. Combat control. Construction complete. Cannot deploy here. Structure garrison. <premises. S 2> นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยโ <jam> อ้โหเพื่ชชอนเราเร็วจัดเพื่นอนเราเร็วจัดไปดีประทับอย่าชักช้าครับอย่าชักช้ามาเราอยู่ไหนลงรถเราต้องมาครับงานนี้ วิ่งไปวิ่งทะลุแมพเข้าไปสรุปสีน้ำเงินนี่มันมาสร้างขวางบ้านได้เฉยใช่ไหมไม่เข้ารอบเข้านะครับน,นั่นไงแล้วเราเก็เข้าไปครับสนใจอะไรทีนี้ อ้าวเพื่อนผมโดนเพื่อนผมโดนเพื่อนผมโดนแล้วใจเย็นดิพวกเพื่อนผมโดนแล้วนะฮะตอนนี้เพื่อนโดนแล้วตกใจพวกอย่าไปตกใจเฮ้ยมีชิ้นมาด้วยไปตกใจครับ New rally point established. I have the information. Unit ready. Yes, Commander. Construction complete. Unit ready. Unit ready. Low power. Unit ready. I have the information. Unit ready. Moving. Unit ready. Construction complete. Building. ต้องเลงสร้างนี่เลงสร้างมายึดบ้านเพื่อนผมนะครับยับไปแล้วหนึ่งอยู่รีไวตรงนี้ขึ้นไปด้านหลังได้ไหมวิ่งมาแล้วจ้ามีมาแล้วจ้า เข้าไปอย่าตายนะอย่าตายนะนั่นแหละสวยนั่นแหละสวยงามยิงมันนั่นแหละยิงมานนาัยงมนยิงมันครับยอย่า,ยใ,โโยายให้โมโหอย่ายให้โมโหจะไปพวก จะไปดีเราจะไปดีครับออกทางนี้เลยรถถังเราออกมานั่นแเลยจับต่อเลยครับอันนี้อะไรนี่จัดมันสิครับรออะไรครับจัดสิครับรออะไร เราจะไปรออะไรครับกลับไปครับใสม่มาหน่อยเอามาหน่อยครับเออวาดเมืองมีอะไรครับมีอะไรฮะยิยงอย่างเดียวเราไม่ต้องเลกกือนั่นแหละไปมาก่อน ต้องมานั่น,าน,น,านแหละนั่น,นแหละเราต้องป้องกันครับสนใจเลยมาทังนี้อชาร์จมาเลยสีแดงชาร์จเลยสีแดงฐานเ,เราต้องมันโค้งครับนี่คะแนนไม่สู้เขาครับยัดด้านหลังเราขยายอาณาเขตตุ้ยดุแลครับเราตุ้ยดุแล เฮ้ยไฟฟ้าหมดเฮ้ยไฟฟ้าหมด้เหรอไม่ได้นะไฟฟ้าอย่าหมดต่อไปครับสะพาวร้องสะพาวร้องเหยียบมันเหยียบมันเหยียบมัน เยี่ยมัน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 โอ้โหทางเขาทำไมไม่ออกมาเนี่ยเงี้ยมันมีอะไรตรงนั้นมันมีอะไรมันมีอะไรบรรยากาศมันดีมี การเงินเรามันย <unit> ัวเยะไปหมดเลยนะฮะมาดิมาดิมาดิจกดการมันเกดการมันครับมีแค่นี้แหละฮะมีแค่นี้แหละครับมาเยอะครับพอดีว่ามาเยอะครับไม่ยอมแพ้เลย จบไปครับเกมนี้เฮ้ยเรายังอยู่อันดับ3นะครับ7นาทีครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่องไม้อมีให้ผมด้วยแล้วกันครับนานๆมาทีครับแต่ก็มาเหมือนเดิมฮะ